สวัสดีค่ะประชาชนนะคะวันนี้มาเกมสกอร์มิเตอร์ค่ะนี้เรามาทำสตรอเบอรี่ยักษ์ยังไงไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นขอลนไปก่อนนะคะ โชคดีเนี่ยไอ้โอ้โห ฉันหลบมาล้านหนึ่ง ไปกัน ทำต้นไหน ยาวซะเหลือเกินปล่อยผมสักก็ยาว ยาวเท่าเอว <coughs> ไม่ยาวเท่าตูด เอ้ากดผิด เล็ด นะ หาก่อน ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าจากนี้โอ้มีใช่ สีเหมือนกันเด้อเอาไฟไหม อันที่สอง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ยังไงทีเนี้ย โอ้สตรอเบอรี่มันกดสตรอเบอรี่มันกด ให้มันอันนี้ก่อนใช่ไหม โอเค เสียสตรอเบอรี่มันเกิดสตรอเบอรี่ มันจะอ้วนแล้วมันจะมาหาเราไง สวยมาก ใหญ่มาก คนว่ามันใหญ่แต่เราว่าไม่ใหญ่ สตรอเบอรี่แดงเจี๊ยบ เสียงอะไร ยาหยี เจ็บว่ะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย ไหลลงมาได้นะ อุ้ยฉันต้องขึ้นไปตามด้านบนดี ต่อไปเลย มันจะผิดพลาดตรงนี้ไปได้ ใช่ตรงเนี้ยว้าว
ไม่มัน
ปุ้ม
ค่อนข้างไง พรุ่งนี้ก็ไปดูต่อ
อันนี้ก้านมันค่ะ ก้านน้ำตาลแต่ห้าม น้ำตาลเจี๊ยบ ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย โอเคแต่ฉันจะทำไม่ได้หน่อยนะโอ้ยจ้า
จะสรุปอะไรแค่นี้
เป็นไรไหมก็ไม่รู้
มีอะไร
มันต้องขึ้นด้านบนนะ
มีอะไร
ร้อน ไม่ตัวเนี้ยน่าจะได้ เตรียมพร้อมนะ โอ้ไม่ใช่ลูกบอล โอ้ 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 ไม่ทันแล้วสาย ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ตัวเนี้ย มันอ้วนอ้วน ไม่ทัน เอื้อบ หนึ่งสองสามอึ้ม เดี๋ยว แกว่ามันใหญ่ไหม ดู ลอยได้ด้วยวิ แกดูนะ ดูนะ มันต้องขึ้นด้านบนแต่ด้านบนมันเอียนสตรอเบอรี่มรกต ขันแล้ว แคป เดี๋ยวแก บ้า นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย สลับกันเฉย สลับกันไปได้ อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวมันไม่ขึ้นไปอยู่กับเพื่อนอ่ะ แกต้องขึ้นไปอยู่กับเพื่อน ไม่ใช่มาเออแบบเนี้ย ขึ้นไปอยู่ได้ยัง อยู่ได้แล้วสตรอเบอรี่มรกตเราค่ะ ปึ๊บ ไม่อัน ไม้มันเล็กมากไม่ใช่ ก้านมันนะ ไม้ ต้องปรับให้สูงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เขาถึงตอนนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แบบเรือนแสนการค่ะการเฉยสตรอเบอรี่ก็ มาทำน้ำกินหน่อยยังไม่หมดเวลาเลย นะ ทำน้ำกินสตรอเบอรี่กินกับน้ำ อึ๊บใหม่ อึ๊บใหม่อึ๊บใหม่ อึ๊บ ต้องแบบนี้ น้ำยัด น้ำยัด ว้าว น้ำอะไรดีน้ำเปล่า แก้วสีอะไรแสน ไม่สีชมพู ไม่สกาย ได้ มันไม่ปกกะตา ฉันต้องเอาอะไรไปบ้าง ใช่นี่ แล้วขอขึ้นก่อน มันต้องใช้เวลานาน ไม่ตอนนี้มันเป็นวงกลมนะ
อืม
มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นวงกลม
ข้อสอบอะไร
แล้วมาทำกัน
แล้วแถวนี้หนูก็ถูกเลยแหละ
น้ำเปล่าของแท้
ลองดูนะ แต่แถวนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะถูก
น้ำเปล่าก็ต้องเป็นสีนี้ก็ได้ น้ำเปล่า
ไม่มีโอ้
โอ้
แต่ว่าหนูผิดแค่ข้อ10ข้อเดียว ใช่ คือตอนตั้งไม่รู้จะตอบหนึ่งหรือจะตอบศูนย์แต่หนูคิดว่า ตอบหนึ่งข้อสอบน่าจะขนาดนี้ตอบศูนย์ดีกว่า
เอ ได้
กรรมการคุมสอบชาว
ไหนกินกับอร่อย ชื่นใจกว่าครับ ลองกินนะครับ เผื่อได้ดีกว่า แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai ch นะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะอู้ผอไม่อยู่ กินน้ำเปล่ากับอะไร อร่อยสุด บาย